สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับหลังจากที่ผมรีวิวของเล่นไปเยอะแล้วนะครับวันนี้ผมขอรีวิวอะไรที่เป็นเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับการเรียนหนังสือเรียนภาษาอะไรอย่างนี้ดีกว่าครับ
555 INFINITY.
ตอนนี้ผมจัดมาหนึ่งเล่มครับเขาเรียกว่าหนังสือฝึกสะกดคำภาษาอังกฤษครับทำไมต้องมีเจ้านี่รู้ไหมครับ มันจะมีหลายๆคำในภาษาอังกฤษที่ใช้ตัวเหมือนกันแต่ว่าออกเสียงแตกต่างกันนะครับเช่น H E A R hear ได้ยินใช่ไหมครับแต่ว่า B E A R อ่านว่า bear อ้าว มันเขียนไอตัวข้างหน้าตัวพยัญชนะต้นน่ะต่างกันแต่ว่าสระกับตัวสะกดด้านหลังเหมือนกันแต่มันอ่านออกเสียงต่างกันนั่นแหละครับมันเป็นเหตุผลที่ว่าเขารวบรวมมาให้ในหนังสือนี้เพื่อบอกเทคนิควิธีในการผสมตัวสะกดของภาษาไทยแหละภาษาไทยเหมือนแบบสระเอียอย่างเงี้ยมันมีสระเอสระอีแล้วก็ยอยักษ์อะไรอย่างเงี้ยมันสามารถมารวมกันเป็นสระตัวใหม่ขึ้นมาและออกเสียงให้ถูกต้องแบบนั้นนะครับผมว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะกับคนที่อยากจะฝึกเรียนภาษาอังกฤษจริงๆในเรื่องของการอ่านเขียนหรือไม่ก็อย่างลูกสาวผมที่ จะพูดได้สามารถพูดคุยรู้เรื่องกับชาวต่างชาติได้หมดเลย teacher ครูเป็นครูต่างชาติคุยรู้เรื่องได้แต่ว่าเรื่องการอ่านกับเขียนยัง อ่อนอยู่อาจจะยังไม่ได้อ่านออกได้ทุกตัวอ่านได้แค่แบบตัวง่ายๆตัวใช้บ่อยๆอะไรอย่างนี้เล่มนี้ผมว่าช่วยได้เลยนะครับเรียนเหอะอยากสอน ผมไม่ได้บอกนะหมายถึงว่าชื่อร้านเขานี่คือชื่อร้านของเขาในแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับชื่อร้านว่าเรียนเหอะอยากสอนนะครับเพื่อนๆก็สามารถ เข้าไปหาดูได้นะครับในแพลตฟอร์มต่างๆทั้ง Facebook TikTok อะไรต่างๆเนี่ยเราไปดูนะครับเรียนเหอะอยากสอนเขาจะมีหนังสือ เยอะแยะมากมายนะครับหนังสือภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยก็มีหลายหลายหมวดหมู่หลายแบบเลยนะไวยากรณ์ก็มีอะไรก็มีนะครับแต่ผมเน้นเอาแค่ตรงนี้เพื่อให้ลูกสาวผมก็เลยแล้วแบบ เปิดดูรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคเลยอยากจะเอามาแนะนำเพื่อนๆต่อเพื่อนๆบางคนกำลัง มีความคิดที่จะเริ่มศึกษาเรียนภาษาอังกฤษหรือว่ามีลูกหลานที่อยากให้เขาอ่านออกเขียนได้ตัวนี้ช่วยได้อย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเริ่มดูกันดีกว่าครับว่าในเล่มเขามีอะไรบ้าง จะฝึกอะไรยังไงมีประโยชน์ยังไงหน้าตาเป็นยังไงเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจได้เผื่อแบบกำลังมองหาอยู่ผมเชื่อว่าเล่มนี้จะตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนครับมาดูกันครับมาของแถมกันเลยครับเพราะชีวิตเราถูกขับเคลื่อนด้วยของแถมครับตอนมาปุ๊บเขาจะมีที่คั่นหนังสือนะครับให้ส่วนลด600สำหรับคอร์สเรียนนะครับผมปิดไว้เดี๋ยวเพื่อนๆแอบสแกนไปนะครับ <laughs> แล้วก็อันนี้ครับมันมีคอร์สออนไลน์ด้วยแล้วก็สามารถ เข้าตรงนี้มีรหัสก็ให้ตรงนี้นะครับก็สามารถเข้าไปเรียนได้ปิดไว้ด้วยเดี๋ยวเพื่อนๆแอบเอาไป <laughs> นะครับสองอย่างเลยนะนี่ก็ไม่ได้คั่นหนังสือด้วยก็ช่วยใช้ในการอ่านหนังสือถึงแต่ก็คั่นไว้ได้ด้วยนะครับอ่ะเราดูเริ่มจากหน้าปกก่อนเลยนะครับหนังสือฝึกสะกดคำสำหรับผู้ที่อยากเริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษ นี่นะครับ Facebook Fanpage เรียนเหอะอยากสอนที่ผมบอกไป ผมไม่ได้ชวนเพื่อนๆเรียนแต่ว่าเป็นชื่อเขานะครับ เรียนเหอะอยากสอนนะครับ มาเรามาเปิดดูกันครับ แน่นอนครับ เริ่มจากพวกคำนำต่างๆก็จะได้รู้ว่าที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้ทำไมถึงต้องมีขึ้นมาและสารบัญนะครับ เรามาดูกันว่าเขามีหมวดหมู่หรือว่าเนื้อเรื่องอะไรยังไงบ้างนะครับ เอานี่ไงคำนำตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่คำอ่านไม่ตรงกับตัวอักษรใช้ในการสะกดเช่นนี่ครับ where here เอ้าเฮ้ยคล้ายๆที่ผมแนะนำเมื่อกี้เลยเฮ้ยตรงคำเดียวกันเฉยเลยนะครับ เนี่ย W E A R อ่านว่า where แต่ H E A R อ่านว่า here เห็นไหมครับสะกดด้วย E A R เหมือนกัน แต่สระของสองคำนี้ต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ หนังสือเล่มนี้จะเรียนถอดตัวสะกดกับเสียงอ่านแบบเบื้องต้น ให้สามารถอ่านและสะกดคำพื้นฐานได้นะครับคำพื้นฐานพอ เพราะว่าที่เหลือต้องไปต่อยอดเองนะครับ ไปเก็บสะสมคำเอาเองนะครับ เริ่มดูสารบัญครับพยัญชนะสระ A เมื่อมีตัวสะกด A เมื่อมีตัวสะกด AI เมื่อมีตัวสะกดนี่ A E อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเขาจะมีวิธีแบบว่าเฮ้ยคือเหมือนเด็กอะรู้อยู่แล้วนะเขาเรียนภาษาอังกฤษมา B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  ออกเสียงเป็นเบใช่ไหมครับถ้าเจอ B A จะออกเสียงเป็นยังไง ถ้าเจอ B A Y ออกเสียงเป็นยังไงถ้าเจอ B L L ออกเสียงยังไง ประมาณนั้นนะครับเขาสอนเป็นทีละสระเลยนะครับสระกับตัวสะกดนะอะไรอย่างนี้เห็นไหมครับ E ไม่มีตัวสะกด E ไม่มีตัวสะกด A E I O U เรียงมาตามนั้นเลยนะครับ นี่ปึ้งโอ้มีเฉลยอะไรด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดดูกันคร่าวๆไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับมา นี่เห็นไหมครับพยัญชนะเขาก็บอกเป็นเสียงเลยนี่ B เป็นบอ C เป็นคอกับซอเนี่ยแล้วแต่ปึ๊บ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 เราก็ต้องก็ค่อยๆสอนลูกไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนี่เห็นไหมมานี่เนี่ยมีบอกด้วย C ปกติเป็นคอใช่ไหมครับ cat ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่ามักจะออกเสียงเป็นซอโซ่เมื่อตามด้วย E I กับ Y นะครับ เช่นคำว่าอะไรเดีย C E C E N เซนอ่ะเซนทันเซนทันอ่ะเห็นไหมครับ C ตอนนั้นมันเป็นคอยไหมครับ พอตามด้วย E จะกลายเป็นซอโซ่เฉยเลยเป็นเซนเห็นไหมประมาณนั้นนะครับพูดมองไม่เห็นเดี๋ยวผมซูมเข้าไปดูก่อนอ่ะโอเคเห็นไหมครับ G ออกเสียงเป็นกอ Google เห็นไหมครับแต่อาจเป็นจอเมื่อตามด้วย E I Y เช่นกันครับ เช่นgeography เห็นไหมครับ G O G E O เห็นไหมแต่ตามด้วย E ปุ๊บเปลี่ยนเสียงเลยเป็นจอแบบนี้ครับ เล่มนี้จะรวบรวมบอกให้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่มีคำควบกล้ำด้วยเห็นไหมครับ B R B S K สกามคล้ายๆแบบสกาวสกาวเหมือนแบบสกาว S K U L สกาวเห็นไหมสกอะไรประมาณนี้นะครับเอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วประมาณนั้นนะครับ นี่เอ้ยเฮ้ยทำไมผมเหมือนไม่เคยรู้ตรงนี้มาก่อนเลยเนี่ยจริงๆนะเอาจริงๆตอนเด็กผมเรียนมาแบบไหนจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> นี่ครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่มีทดสอบความจำด้วย คือเหมือนเนี่ย ตรงนี้เราเรียนแล้วใช่ไหมครับ เราจะสอนลูกเราเสร็จปึ้ง ให้ลูกทำแบบทดสอบประมาณนั้นนะครับ ก็จะได้รู้ว่าเขาจำได้ไหมอะไรประมาณนี้ โอ้แจ๋ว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 เห็นไหมครับ ไปหน้าต่อไปอ๋อทีนี้ก็เริ่มแล้วใช่ไหมครับเริ่ม A เลย A มักออกเสียงเป็นสระ R เมื่อมีตัวสะกดเช่น BA bar ใช่ไหม CA ก็ต้องคาใช่ไหม DA ดาประมาณนี้นะครับอ่ะ นี่เริ่มจากไม่มีตัวสะกดเลยโอ้เจ้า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 ก็ไล่ไปเลยแต่พอมีตัวสะกดปุ๊บมันจะเป็น air แล้วเห็นไหม ถ้ามีตัวสะกดปุ๊บเป็น air CA เมื่อกี้คาไหมครับพอเติม T ไปไม่เป็นคาถึงเป็น cat แทนประมาณนั้นเอ้ยแจ๋ว ช่วยผมว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับค่อยๆเรียนค่อยๆสอนลูกไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าแบบซื้อให้ลูกให้หลานเรียนนะเราค่อยๆสอนเขาแต่ถ้าเราเรียนด้วยตัวเองก็ง่ายแล้วแล้วก็ค่อยๆทำไปอาจจะวันละแบบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8ไปเรื่อยๆนะครับคล้ายๆว่าเขามีวิธีสอน วิธีอ่าน E ออกเสียงเป็น E ใช่ไหมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยที่เหลือเราก็ทำเลย B ก็เบอเบอ B เนี่ย KN ใช่ไหม KN แล้วก็ E KN มันออกว่าอะไรผมจำไม่ได้ย้อนไปดูตอนต้น KN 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 ปึ้ง KN เป็นนอเห็นไหมครับตรงนี้ N KNE ก็อ่านว่า knee หัวเข่าเห็นไหมครับ นี่เฟี้ยวมาก มีเยอะแยะเลยเหมือนในหมู่มีทั้งหมดกี่หน้าเนี่ย โอ้ข้างหลังมีเป็นอ๋อรวมเฉลยอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ โอ้ก็ประมาณ200หน้า นะครับนี่187หน้าประมาณนี้นะครับมีเฉลยอ๋อคือทำทั้งหมดเราทำแล้วมีเฉลยอีกทีข้างหลังอย่างนี้นะครับ แจ๋วมาก เนี่ย ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าถ้าเพื่อนๆ ทำเรื่องนี้จบ เก่งเลย เก่งอ่านภาษาอังกฤษเลยเวลาเราไปเจอตัวหนังสือที่ไหนมันจะมีความแบบ จำได้อยู่ในหัวเราอย่างเงี้ย เอาคำนี้แล้วกันผมเจออันนี้อ่ะนี่ครับคำว่า D D O มันจะโดใช่ไหมแต่ถ้า O เติมตัวสะกดข้างหลัง L L มันจะออกเป็น O แทนก็เป็น doll เห็นไหมเรารู้แล้วโอเคคำนี้คำว่า doll สมมติว่าเราไม่เคยเรียนมาไม่เคยอ่านออกมาก่อนนะสมมตินะอันนี้มันคำง่าย แต่เราเรียนตัวเนี้ยเราจะใช้ตรงนี้ได้นะครับ M A ถ้าเกิดเราแยกคำ M A กับ C H A N E นะครับ M A แมะ แมะเห็นไหมแมะ C H เป็นชอเห็นไหม C H I N ถ้า H N ไม่มี E มันแต่ว่าชิน ชินแต่ว่าพอมี E ก็ชีนเนี่ยก็เป็น machine doll machine เห็นไหมครับจะอ่านออกได้จริงเหรอ <laughs> อันนี้ไม่รู้อันนี้คือผมเรารู้อยู่แล้วไงก็เลยประมาณนั้นแต่ว่าผมเชื่อว่ามันจะช่วยได้อย่างแน่นอนนะครับ ยังไงใครที่อยากจะอ่านออกได้เรื่องภาษาอังกฤษหรือว่าซื้อลูกให้หลานผมแนะนำลองดูนะครับ ผมว่าน่าจะได้ผลอย่างแน่นอนนะหรืออย่างที่ผมบอกไปอาจจะมีคอร์สเรียนแบบออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันมันจะมีตัวเลือกในการซื้อนะผมไม่แน่ใจว่าใน แอปส้ม Shopee จะมีไหมแต่นี้ผมได้มาจากต่อเขามีแบบตัวเลือกแบบหนังสืออย่างเดียว หนังสือเป็นเซต3เล่มมีไวยากรณ์มีฝึกสะกดคำแล้วก็อะไรกันไม่รู้ผมจำไม่ได้นะแล้วก็จะมีเป็นแบบคอร์สเรียนออนไลน์อย่างนี้บวกมาให้ด้วยนะครับซึ่งถ้าไม่มีตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้ที่เขาบอกไปมีส่วนลด600 บาทแน่นะประมาณนั้นนะครับลองดูเนี่ยเพิ่มเติมได้ผมลิงก์ทั้งหมดไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับสนใจก็จัดกันไปได้นะครับมาเก่งภาษาอังกฤษกันเถอะครับทุกคนบองชูสมลองกองเกียกเฮ้ยไม่ใช่มันคนละภาษาแล้ว <laughs> นะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าเกิดมีของเจ๋งๆแปลกๆใหม่ๆแบบนี้เข้ามาผมจะได้จับมารีวิวเพื่อทุกคนจะได้รู้จักจะได้นำไปใช้กันได้นะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับขอให้เพื่อนทุกคนเก่งภาษาอังกฤษนะครับเย้